ข้าพเจ้าว่าเบิ่งนี่สินค้านำเข้านี่เบิ่งปลาแดกแท้ๆนี่ก็ยังนำเข้ามา ทั้งๆที่บ้านเฮาบ่อึดจักหน่อยปลาแดกนี่เอ้า ก็ยังนำเข้า อันสองมานี่แป้งนัวนี่ลาวเฮาก็เฮ็ดได้น้ำปลาลาวเฮาก็เฮ็ดได้ นี่แล้วก็บ่เห็นว่าไผสิส่งเสริมไผบ่บ่เห็นว่าแขนงอันน่ะภาครัฐที่จะไปโฆษณาว่าเอออ่าลาวเฮานี่เฮ็ดแป้งนัวได้บ่เนี่ยควรสนับสนุนนี่บ่เห็นไดแต่ว่ามีเนาะผงอันน่ะสบู่ซักฟอกอิหยังต่างๆก็หลายข้าพเจ้าคำม่วนสมศรีหาปัญญา สมาชิกสภาแห่งชาติเขตสองแขวงพงศาลี ก็ก่อนอื่นก็ขอเคารพคำเห็นของบรรดาท่านสมาชิกสภาแห่งชาติที่ได้เว้าไปแล้วนั้น อันที่สองก็แม่นเป็นเห็นดีเป็นเอกภาพต่อบทรายงานของ อ่าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของสมาชิกรัฐบาลที่ได้ กล่าวไปมื้อเช้านี้เนาะ ข้าพเจ้าอยากมี คำเห็นบางอย่าง ดังที่สืบต่อคำเห็นของท่านผอ.เกตแก้วเมื่อกี้นี้มัน <coughs> ตัวนั้นถือว่าข้าพเจ้าขอสนับสนุน แต่อยากว่าเพิ่มอีกเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่อง บ่อแร่หรือว่าเรื่องแร่ธาตุนี้อันสำคัญและแม่นข้าพเจ้าอยากเว้าเว้าถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก่อนอื่นเบิดนี่เว้าเรื่องการอนุญาตหรืออนุมัติในการ โครงการสัมปทานซอกค้น และขุดค้นบ่อแร่นี้ ข้าพเจ้าอยากให้มัน ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้มีการผสมผสานสมทบกันคักแน่เพื่อหยังเพื่อบ่ให้เกิดปรากฏการณ์ แบบว่ามีเนื้อที่ทับซ้อนกันนี่เนาะ อันที่หนึ่งนะอันที่สองแล้วแม่นว่า เอาโครงการของผู้นี้ไปให้ผู้นั้น อีกกันโดยที่ว่าเงื่อนไขอันเดียวกัน อันที่สามเลยแม่นว่าอนุมัติโครงการนี้เกิน เกินอันดากฎหมายที่กำหนด อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่พอในปีนี้ผ่านมานี่พวกข้าพเจ้าได้รับ อันนะคำร้องขอความเป็นธรรมนี่ หลายสมควรได้เกี่ยวกับปัญหาสามปัญหาดังกล่าวนี่ถือว่า อยากหนักหน่วงอยู่เนาะ โดยที่ว่ามันมันก็ยากนะที่ว่าไปเพราะว่าคำร้องขอความเป็นธรรมขึ้นมาแล้วพวกเราก็ได้แก้ไขแก้ไขไปแล้วก็ส่งไปให้รัฐบาลนี่ก็ถือว่าบ่เห็นว่า อันที่ที่แก้ไขขึ้นมาบ่หรือว่าที่มีอัน แจ้งการมาให้ตอบพวกเราว่าได้แก้ไปฮอดใส่อะไรนี่ก็ก็บ่ทันเห็นก็หลายโครงการที่ได้ที่ได้เสนอไปแล้วอันนี้นี่ อยากอยากให้อยากให้เบิ่งคืนเนาะอันนี้เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะบ่จงแจ้งว่าแม่นเป็นโครงการหยังเว้าในนี้ก็สิเข้าใจแล้วเนาะ อันที่หนึ่ง อันที่สองแล้วแม่นว่า เว้าเรื่อง แร่นี้ คือว่าข้าพเจ้าคือท่านเกตแก้วเว้ามาเมื่อกี้นี้แร่ที่โดยเฉพาะเป็นแร่เหล็กฮะที่ว่ามันคุณอัน อันน่ะเขาเอิ้นว่าแม่นปริมาณสะสมของมันนั่นน่ะมันบ่มันบ่มันบ่เท่ากับ หกสิบหรือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเจ้าต้องการในตลาดสากลนั้นมันเหลืออยู่หั่นน่ะพวกเขาเฮ็ดได้ได เดี๋ยวนี้พวกเขาควรบ่รัฐบาลควรจะริเริ่มบ่ว่า จะมีแผนการที่ว่าดึงดูดนักลงทุนมาเฮ็ดโครงอันน่ะเอิ้นว่า โรงงานบ่ โรงงานหลอมเหล็กหลอมนี่ก็บ่หมายถึงว่าสิขั้นถึงขั้นว่าจนหลอมจนว่าออกเป็นเป็นเส้นดอกแต่ว่าเครื่องเครื่องอันน่ะ ອັນນີ້ກໍໄດ້ນະເນາະ ແລ້ວແມ່ນວ່າອາດຈະເປັນຄືວ່າກ້ອນຊາລາເປົານີ້ກໍໄດ້ນະ ເພື່ອວ່າຫຍັງ ໜຶ່ງແລ້ວແມ່ນເພີ່ມອັນນ່າເພີ່ມມູນຄ່າເພີ່ມໃຫ້ມັນ ອັນສອງມາແລ້ວວ່າ ຍົກເວັ້ນບໍ່ຢາກໃຫ້ເອົາວັດຖຸດິບນີ້ນະອອກ ບໍ່ວ່າແຕ່ແຮ່ເຫຼັກ ແຮ່ອື່ນໆຄືກັນ ຂ້າພະເຈົ້າວ່າ ແຕ່ວ່າກ່ອນຈະເຮັດນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າວ່າລັດຖະບານຄວນມີນະໂຍບາຍອັນພິເສດ ຜູ້ໃດທີ່ມາລົງທຶນກ່ຽວກັບວ່າໂຮງອັນນ່າໂຮງງານນີ້ ກໍຄວນໃຫ້ມີອັນອັນພິເສດອະພິສິດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ແລະປົກປ້ອງເຂົາເຈົ້າ ບໍ່ບໍ່ບໍ່ໃຫ້ເຮັດວ່າຜູ້ນີ້ເຮັດແລ້ວກໍຜູ້ນັ້ນເຮັດອີກ ແລ້ວແຂ່ງຂັນກັນຈົນວ່າບໍ່ມີວັດຖຸທີ່ປ້ອນຫັ້ນ ອັນນີ້ນີ້ສຳຄັນຫຼາຍ ອັນນັ້ນບັນຫາທີສອງ ບັນຫາທີສາມນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມາເວົ້າເຖິງຕົວອັນທີ່ມັນຮ້ອນນີ້ແຫຼະ ມັນຮອດເດັ່ນທີ່ສຸດນີ້ແຫຼະ ແມ່ນວ່າເວົ້າເລື່ອງເສັ້ນທາງນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍຫຼາຍຄົນກໍເວົ້າໄປແລ້ວ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ເຫັນອອກຢູ່ໃນຢູ່ໃນຢູ່ໃນອັນນ່າບົດລາຍງານຫັ້ນ ເສັ້ນທາງທັງທີ່ວ່າເສັ້ນທາງນີ້ມັນມັນເປ່ເພຫຼາຍ ແລ້ວກໍຕາຝັ່ງກັນເຈື່ອນຕາມ ໂດຍສະເພາະອັນມັນລຽບຕາມຝັ່ງແມ່ນ້ຳຂອງນີ້ ລຽບຕາມຊາຍແດນນີ້ ມັນຈຸດຫຼໍ່ແຫຼມແທ້ໆໄດ້ອັນນີ້ໄດ້ ແຕ່ວ່າພວກເຮົາກໍບໍ່ເຫັນວ່າມັນຊິເອົາເອົາແທ້ເອົາວ່າເອົາຈິງເອົາຈັງ ຈຸດຮ້ອນຕົວນີ້ນະ ຄວນຄວນຈະລັດຖະບານຄວນຄິດ ແລະກໍຄວນເຮັດແທ້ເຮັດວ່າທຳຈິງໄດ້ຕົວນີ້ເນາະ ມັນມັນມັນຈຸດຫຼໍ່ແຫຼມອີ່ຫຼີອັນນີ້ນີ້ ຄັນເຮົາບໍ່ເຮັດແທ້ທຳຈິງນີ້ ຖືວ່າພວກເຮົາກໍເສຍດິນແດນໄປກໍເປັນໄດ້ເດ້ ຕົວນີ້ກໍເວົ້າເລື່ອງຕາຝັ່ງກັນເຈື່ອນນີ້ເນາະ ອັນນີ້ນີ້ຢາກໃຫ້ເບິ່ງດູ ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍແມ່ນທາງອານາບໍລິຄຳໄຊບໍ່ ຫຼືວ່າອັນນີ້ກໍເວົ້າມາລະເມື່ອກີ້ເນາະ ເວົ້າເລື່ອງຕາຝັ່ງກັນເຈື່ອນນີ້ ອັນນີ້ຢາກໃຫ້ອານາສະໜັບສະໜູນແລ້ວກໍສົ່ງເສີມເຮັດໃຫ້ມັນໄດ້ຫັ້ນນະ ບັດນີ້ກ່ຽວມາເລື່ອງການນຳເຂົ້າສົ່ງອອກນີ້ ການສົ່ງອອກຫຼືວ່າການນຳເຂົ້ານີ້ນະ ຂ້າພະເຈົ້າຢາກເບິ່ງຢູ່ວ່າເວົ້າກັນວ່າວ່າດຽວນີ້ພວກເຮົາຕ້ອງອັນນ່າເຮັດຈັ່ງໃດສົ່ງເສີມການຜະລິດພາຍໃນ ເອີ ຫຼຸດຜ່ອນການນຳເຂົ້າ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ອັນອັນເຮັດຕົວຈິງນີ້ມັນມັນແມ່ນອີຫຍັງກັນແທ້ ຂ້າພະເຈົ້າວ່າເບິ່ງນີ້ສິນຄ້ານຳເຂົ້ານີ້ ເບິ່ງປາແດກແທ້ໆນີ້ກໍຍັງນຳເຂົ້າມາ ທັງໆທີ່ບ້ານເຮົາບໍ່ອຶດຈັກໜ້ອຍປາແດກນີ້ ເອົ້າ ກໍຍັງນຳເຂົ້າ ອັນສອງມານີ້ແປ້ງນົວນີ້ລາວເຮົາກໍເຮັດໄດ້ ນ້ຳປາລາວເຮົາກໍເຮັດໄດ້ ນີ້ ແລ້ວກໍບໍ່ເຫັນວ່າໃຜຊິສົ່ງເສີມ ໃຜບໍ່ບໍ່ເຫັນວ່າຂະແໜງອັນນ່າພາກລັດທີ່ຈະໄປໂຄສະນາວ່າເອີອ່າລາວເຮົານີ້ເຮັດແປ້ງນົວໄດ້ບໍ່ ຄວນສະໜັບສະໜູນນີ້ບໍ່ເຫັນໄດ ແຕ່ວ່າມີເນາະ ຜົງອັນນ່າສະບູຊັກຟອກຫຍັງຕ່າງໆກໍຫຼາຍ ກໍມີນ້ຳນ້ຳຢາລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານນີ້ກໍມີ ແຕ່ວ່າກໍຍັງນຳເຂົ້າມາຢູ່ ອັນນີ້ນີ້ມັນເປັນແນວໃດ ຊິວ່າວ່າແມ່ນອັບຕາບໍ່ ແຕ່ວ່າຂອງເຮົາໃນລອງເບິ່ງແມ່ ຄັນວ່າອັບຕາ ເຮົາເອົາເຂົ້າໄປບ້ານເຂົາດູ ອັນໃດເຂົາຜະລິດໄດ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃດ ແຕ່ວ່າເຮົານີ້ແມ່ນຫຍັງກໍຍາກຕ້ອງນຳເຂົ້າ ສະນັ້ນນີ້ເບິ່ງດູວ່າເຮົາຊິປົກປ້ອງແນວໃດ ແລະເຮົາຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ໜຶ່ງຄືປົກປ້ອງສິນຄ້າພາຍໃນ ສອງມາແລ້ວວ່າສົ່ງເສີມສິນຄ້າພາຍໃນ ສາມມາແລ້ວແມ່ນເວົ້າເລື່ອງຫຼຸດຜ່ອນການນຳເຂົ້າ ແລ້ວເວົ້າເລື່ອງຮັກສາເງິນຕາພວກເຮົາໄວ້ ອັນນີ້ນີ້ເບິ່ງຄືນເບິ່ງເນາະ ອັນນີ້ເຮົາເວົ້າຢູ່ວ່າທິດສະດີເວົ້າ ແຕ່ວ່າເຮັດຕົວຈິງນີ້ມັນມັນເຮັດແນວໃດແທ້ ອັນນີ້ບັດນີ້ກ່ຽວມາຫາເວົ້າເລື່ອງການຊຳລະສະສາງ ອັນນີ້ມັນກໍຫຼາຍພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ สังเกตเห็นเรื่องการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวนี่ส่วนหลายเป็นเป็นต่างประเทศ บริษัทต่างประเทศ โดยเฉพาะกันมันแม่นว่าเขากระจองกันพุ่นแล้วเว้าเรื่องทัวร์นี่กระจองกันอยู่พุ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นโอนเงินกันไปต่างประเทศพุ่นแต่ว่าเข้ามาอยู่ลาวเฮานี่มาก็มาโรงแรมเขาอีก กระจองกันจ่ายกันอยู่ไปต่างประเทศอีกลาวเฮาจักได้อีสังอันนี้เป็นไผคุ้มครองตัวนี้ อยากให้เบิ่งว่ากะสิแม่นพัวพันถึงธนาคารแด่กับพัวพันถึงแถลงข่าวได้ว่าหรือจังไดที่เกี่ยวข้องกับอันเรื่องเรื่องอันอันนี้นี่ อันนี้ข้าพเจ้าว่าอยากให้เบิ่งคืนเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้นะข้าพเจ้านี่เป็นคนที่ว่าเว้าบ่มีการเมืองได้เว้าอันสิ่งที่เห็นและสิ่งที่ควรจะเฮ็ดมันต้องเฮ็ดแนวนั้นนะคันบ่เฮ็ดมันก็บ่แก้ก็บ่ได้เว้ากันอยู่นี่แหละเว้าไปเว้ามาแต่บ่มีเฮ็ดยากบัดอันสุดท้ายนี่ข้าพเจ้าจะเว้าอยู่มันว่า เรื่องการส่งเสริมการผลิตสินค้าเพื่ออย่างรับประกันเรื่องอันน่ะเสบียงอาหารและก็เรื่องการส่งออกนี้ แล้วก็ป้องกันบ่เรื่องอันน่ะลดผ่อนการนำเข้านี้เว้าอยู่ แต่ว่าอยู่ในบทสรุปมันเขียนอยู่วาระแห่งชาติก็เขียนอยู่ แต่ว่าอันใดมันวาระแห่งชาติอันใดเป็นอันปกติก็บ่จะแจ้งเนาะแต่ว่าแม่นอันใดแท้ๆที่เฮาไปส่งเสริม หรือว่าประชาชนตั้งเฮ็ดบ่อยู่หั่นหั่นนะข้าพเจ้านี่เข้าใจว่าการส่งเสริมประชาชนเฮ็ดนี่มันบ่ได้ยากหนึ่งเราไปเฮ็ดเส้นทางให้เขาดีสองมามีไฟฟ้าให้เขามีน้ำให้เขาแล้วแล้วมันก็บ่ยากเขาเฮ็ดเองนะข้าพเจ้าว่าเบิ่งนี่นะตัวจริงนี่นะลาวเฮามันเป็นอันนั้นคันเวลาก็เบิดแล้วข้าพเจ้าขอเว้าส่ำนั้นดอก